นิทานเรื่องลิงน้อยลีโอและปาร์ตี้ผลไม้ป่า ในป่าใหญ่ที่ปกคลุมด้วยต้นไม้สูงใหญ่และหนาทึบ ลิงน้อยชื่อลีโออาศัยอยู่กับครอบครัวและเพื่อนๆของเขา ลีโอมีขนสีน้ำตาลแสนสวยที่กระทบแสงแดดจนเปล่งประกาย และมีตาที่สดใสเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความอยากรู้อยากเห็น ลีโอชอบเล่นและสำรวจทุกหนทุกแห่งในป่า แต่สิ่งที่เขาชอบมากที่สุดคือการเก็บผลไม้จากต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ในป่าของเขา วันหนึ่ง ขณะที่ลีโอกำลังเล่นอยู่บนต้นไม้ ลีโอพบผลมะม่วงหวานที่สุกเต็มที่ และได้แนวคิดว่าจะจัดปาร์ตี้ผลไม้ให้กับเพื่อนๆในป่า ลีโอรีบกลับไปบอกข่าวดีกับเพื่อนๆ และเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมปาร์ตี้ผลไม้ที่เขาจะจัดขึ้น ในขณะที่เพื่อนๆทุกคนต่างตื่นเต้นกับข่าวนี้ ลีโอเริ่มต้นเก็บผลไม้หลากหลายชนิดจากทั่วทั้งป่า เช่น มะม่วง กล้วย และเงาะสำหรับงานปาร์ตี้ เขาใช้เวลาหลายวันในการเตรียมการ จากการเก็บผลไม้ไปจนถึงการเตรียมสถานที่จัดงานบนต้นไม้ใหญ่ที่ลีโอและเพื่อนๆชอบเล่นด้วยกัน ในวันจัดงานลีโอและเพื่อนๆได้ตกแต่งที่จัดงานด้วยใบไม้และดอกไม้สวยๆ ทำให้มุมมองบนต้นไม้ดูสดใสและน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น เมื่อถึงเวลาปาร์ตี้ลีโอต้อนรับเพื่อนๆที่มาถึงด้วยความยินดี ทุกคนได้แบ่งปันผลไม้ที่ลีโอเตรียมไว้ และพวกเขายังนำผลไม้ที่เก็บมาจากบ้านของตัวเองมาแบ่งปันด้วย ทำให้มีผลไม้หลากหลายชนิดมากยิ่งขึ้นในงานปาร์ตี้ ในขณะที่เพื่อนๆกำลังสนุกสนานกับผลไม้และเล่นเกมต่างๆบนต้นไม้ ลีโอสังเกตเห็นว่าสัตว์บางตัวที่ไม่มีเพื่อนมากนักก็ได้รับการต้อนรับและรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนมากขึ้น เขารู้สึกดีใจที่เห็นเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือใหม่ต่างก็มาร่วมงานและแบ่งปันความสุขกัน หลังจากงานปาร์ตี้ผ่านไปลีโอและเพื่อนๆรู้สึกเห็นคุณค่าของการแบ่งปันและความร่วมมือ พวกเขาเรียนรู้ว่าการแบ่งปันไม่เพียงแต่ทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้น แต่ยังช่วยให้พวกเขาตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ใหญ่ขึ้น ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการแบ่งปันสร้างความสุขและมิตรภาพในชุมชน ลีโอลิงน้อยได้แสดงให้เห็นว่าการริเริ่มทำกิจกรรมที่รวมทุกคนเข้าด้วยกันนั้นสามารถสร้างความผูกพันและส่งเสริมความสามัคคี ซึ่งเป็นพื้นฐานของชุมชนที่แข็งแรงและอบอุ่นได้